รายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายและมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำ แต่ถ้าคิดว่าอายุสมองของท่านเกิน สิบแปด ปีแล้ว จะรับชมก็ได้ไม่ว่ากัน สนับสนุนรายการโดยน้องนิกช็อป ดอทคอม อยากได้เกมแท้ ถูกลิขสิทธิ์ในราคาที่ถูกใจ ต้องที่น้องนิกช็อป ดอทคอม เท่านั้น
เจอรัก
ต่อยผมมาแล้ว
โอเคก็สวัสดีผมยศการเซเวชั่นผมไม่ได้อยู่เกมที่
จริง
Hero of Earth ผมกับอาร์กาเดเตอร์กับพวกเราจำนวนห้าสี่คนเอาเสียงด้วยครับ
ห้าคน
สี่ไม่นับกู
ห้าคน
ห้าคนป่ะเป็นคนป่ะ
สี่
เป็นคนไหม
กูก็
คน
กูกูไม่นับตัวเองอ่ะ
มึงเป็นคนไหม
เออกูเป็นคนเหี้ย กูเป็นคน
เออเป็นคนเที่ย
เดี๋ยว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 กูเป็นคนเชื้อสายจีนด้วย
เคยเรียกคนน่ารักกัน
ไปเล่นนก
กูมีแส้
เอาออกมา
โอ้ ไปเล่นตรงนั้นนะ
จะได้กินไหมชาติเนี่ย
ออกมา แล้ว
เฮียกูมีแส้
กูได้กลับเล่นกู
<laughs> ไงแล้วมึงเจอมุกไปเด็ดเปล่า
เล่นอะไร ผมละอึ้งไปเลย
โอเคก็มาดูมาแนะนำฮีโร่ก่อนดีกว่า <laughs> ก็มีคาเดเตอร์นะผมผมเล่นเองนะผมอ่าแรปโซดี้เซิร์ฟเล่นนะผมแดมเปียครับเอ่อเอิร์ธเล่นนะครับโนแมดครับไออันเล่นนะผมมาสเตอร์อาร์มครับผมตวงเล่นนะครับฝั่งตรงข้ามนะผมมีบีมอสนะผมฟลักนะผมมอรักซัสนะผมชาโดเบดแล้วก็ทัชชูเรอร์นะผม
คอมโบนิวฝ่าย
อ้าวมีชีสป่ะ
มาดูกันว่าคนจีนชนะหรือเปล่านะผมกับเกมนี้นะ
คนจีน
มันมันโอ้
รบรบกวนให้ช่วย
ก็กูมีแส้
ปล่อยเลย
เขาเคยบอกไว้ว่าคนจีน
ไอ้เหี้ยไม่รู้จักอ่ะคนจีนจะมีแส้
คนจีนเล่นฮอนเก่งนะคนจีนเล่นฮอนเก่งนะ
ไปเล่นตรงนั้นนะ
โอ้ยห่า
มันเป็นความรักที่ไม่ถึง
ที่ไม่ถึงความสุขเป็นความจริง
อย่าร้องเพลงตีจะได้เราบิน
ที่ไม่ถึงความสุขเป็นความรัก
วิว่าไงนะเปียอะไรบีแล้วใช่ไหมมันเปีย
น่าร้องให้ไหน
ซึ่งซึ่งเงาอยู่ด้วย
อะไรบีแล้ว
นี่ไงมึงเจอแส้ไปหนึ่งทีไงล่ะมึง
กัน มันคงเป็นความรักที่มาของความรัก
รู้จักคนจีนไหมล่ะ อ้าวเหี้ย
บอลชอมเอสไม่จริง
เล่นหลังหายก็ไม่รู้ว่าไปด้วยกันไอ้สัก
โอ้ หายแล้วเหรอพี่
มีแค่ความรู้สึกครึ่งครึ่งกลางกลาง
โอ้ยเชิด มาแล้ว
อะไรมึงอยากโดนแส้อ่ะเดี๋ยวมึงก็กลายเป็นคนจีนเหมือนกูหรอกโดนแส้
นั่นมันแซ่
ไปเล่นตรงนั้นนะ
แซ่เรา
ไอ้แก
เฮ้ยเบบี้บอส
เอาไปไปมอติดเว้ยไปมอติ
โอ้ดูดิมันมีไฟอ่ะ
สวยนะอะไรนั่นน่ะ
มันมีไฟที่เท้ามันด้วยอ่ะเห็นไหม
เดี๋ยวจากเติมใช่ไหม
เฮ้ยมันไม่ทำตามคำสั่งเลย
ลุงตอนมัน
ว่าแต่ทำไมทำไมกูเล่นทีไรแบบเล่นกับพวกมึงทีไรกูต้องไปซีทุกทีเลยวะเนี่ย
ผมพยายามอยู่เว้ยไอ้ตอนนั้นอะ แต่ผมแม่งปลั๊ก
เก๋
มึงไว้ใจกูเหรอ
หลุดเลย
เก๋
ปลั๊กแม่งหลุดทีละนิดอะโอ้โหนรกสุด
กูเกลียดมึงเดี๋ยวกูจะเอาคนจีนไปตีมึง
คนจีน
มันมันสกุลแค่
เดี๋ยวนะ ลุงลุงเป็นคนจีนเหรอ
<laughs> ไม่เลิกเล่นไม่เลิก
ลุงเป็นคนจีน
พอกระแดะไม่เล่นแล้วกระแดะงอนงุน
ปกติเขาเล่นรอบเดียวอันนี้เล่นกี่รอบเนี่ย
เล่นโคตรหลายรอบอะ เฮ้ยแกแม่งตีกูกูแล้วคนจีนตีแม่งซ้ำ
มันดี มัน มันดีกว่าไก่ต้มอ่ะไก่ต้มเล่นกี่ทีก็ไม่เคยจะหยุดเลย
นี่ ครับ
ผมมีไก่ต้มเลย
ปึ๊บโอ้รัดคลิป
ยัง
ผมนี่เหนียวไก่
เดี๋ยวกัน
ผมนี่คนจีนเลยครับ
พอเดี๋ยวกัน
เหนียวไก่หายไม่เท่าไหร่ครับมอไซค์หายเนี่ยงานเข้า
ไม่เซเว่นหายยิ่งใหญ่กว่า
ตัวสังหาย
โอ้เลเว่นใครจะยกไปวะ
เซเว่นหายเหี้ย
ยกเลย
เพิ่งเพิ่ง stun เพิ่งจะนึกออกเซเว่นหาย
ถ้าครูหาย
ไอ้ทำไรเล่นอะไรเราเอออ้าวเจ็บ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 จุง
เฮ้ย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 เดมอนยังไง
แอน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 
เลย
เฮ้ยกลางหายกลางหาย
ไม่หายไอ้เหี้ยมันนั่นมันอยู่แบบมืด
นั่นแหละเราเราก็เหมารวมไปสิ แม่มันจ้าซะเหลือเกิน
แม่ แม่
ใช่เปอร์เซ็นต์
แพ้พอ
โป่ง
โดนสตันฉันโดนสตันสหาย
ลาก่อยเอาไม่ตายเหรอ
โอ้ โดนเสียสหาย
น่า
โง่ตาย
ตายแอบ
เสียใจ
ก็เฮียแล้วล่ะ
น่าเสียใจทำไมไม่ตายวะ
เรื่องมาเหรอ
โหเวลาผมมันตายยาก
ทำไมไม่ตายวะ
โอ้ตายยากเทพอะ
ก็อยากให้ตายอ่ะ
หนึ่งครับหนึ่งหนึ่ง
แต่ว่าก็โดนเฟิร์ส
บนหนึ่งอ่ะ
First
เฮ้ยใครเอานกไปใช้อะไรวะเฮ้ยตัวซับอัพนกเอาอัพแล้วนี่วะ
It's forever I mean
แม่ลุง
ใช่พี่แอนพี่แอน
forever
อยากเอาเห็นไหม
โหตัวซับตอนนี้เราขาดจากหนึ่งเว้ย
ขาดเธอไม่ได้หัวใจขอสารภาพ
อะไรนะ
กูรอเล่น
เปิดโทรศัพท์
ระวัง
ซี
รับตาก็ยังน้อยใจ
มิดเอ่อ missing middle
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ไกล
รับเกมนะ
missing middle
จนชินไม่อยาก
พี่เอิร์ธ
ไอสัตว์บอกสี่ศูนย์
ได้ยินสี่ศูนย์ได้ไหมตอนแรกแอร์ศูนย์ก็ได้
แอร์ศูนย์แอร์ศูนย์
อะไรดูหิวอ่ะ
เอ้ย
เออเจอกดหาเฮียอะไร
ไม่ตะโกนเตือนสติเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ยินไง
ตกใจ
อ๋อ
เผื่อ
กูได้ยิน
เหี้ยเลย
ล่างล่างสองแล้ว
คนเฮียไม่ตะโกนอัดแม่งโคตรร้ายเลย
ได้ใหม่ๆมาเหอะแบบมันมันต้อง grand opening มันต้องแบบ
เออ
grand opening เปิดตัวรุนแรง
แน่นอน
พี่แอนมาในตัวหนึ่งอ่ะ
แล้วเกิดเป็น extra grand opening อะ
โคตรรุนแรง
ไม่ได้ ผมไม่รู้ผมเป็นคนหัวรุนแรง ล่างล่างหายหนึ่งชาโดเบต
โหรุนแรงแล้วงั้นตัวก็ไม่รุนแรงเลย
พี่พี่เอิร์ธกับลุงเยแน่นอนโทษโทษ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลน
ไปไป
โทษโทษ
บน
ไปเล่นตรงนั้นนะเอ้ยล่างหาย
Missing go top Middle go top
มิสซิ่งบอทอม
ศัตรูหายไป
Missing bottom ศัตรูหายไป
สไปรหายตรู
จะตะรุถ่ายบาลัยหายบันไลบันไลเลย
อีดอกเบฮิมอสหาย
โอ้ โอ้ยชี
โนแมทำเรื่อง
มาแล้ว
โอ้พี่เอิร์ธพี่
อะไร
ไม่มีมันไม่หกนะ
เอิร์ธ
แอนวอลไอแอนวอลไปดิสัตว์กลัวอะไร
ควยมึงไอสัตว์ควยกูติ๊กตั้งนานแล้วไอ้เหี้ยเที่ยไม่เปิด
เย่
กูมาเพิ่งมาไง
ระวัง
เติบแต่แต่แต่แต้วมันนี่แต่แต่แต้วอ่ะ
โอ้ย
เตวเตวเต
แต้วแต้วแต้ว
ว
ไม่ต้องกินเลือด
ไอ้เหี้ย
ไม่บอกแล้วกัน
อะไรอ่ะทำไมแอนนนเฟิร์สอ่ะ
กาก
กาก
skill พี่ช้าเว้ยเอาจริงๆป่ะ
ดีวะครับ
skill ที่เจ็ดเนาะ
แอนไปซีเลยกูแกงละ
ไม่รู้ผม แอนมันกากเอ้ยศูนย์ bottom is missing bitch
But Tom is missing.
เฮ้ย
Be
ไม่
เราต้องทำเหมือนเกม
careful, everybody.
อนาคตจนไม่อนาคตจนไม่ใช่
ดอทเอ เว้ย
อะ
แล้ว
ไอ้ที่อะไรของมึงเนี่ย
คนละเพลงคนละเพลงโทษโทษ
ไม่อาดอนนะคน อาดอน
Missing top
missing job missing bottom
แต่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 มันอ้าวไม่ได้
แต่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 
อยู่นี่
แต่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 
แต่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 
ไม่จะเอากูอ่ะ
แต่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 
บัวลอยมันทำยาก
ฮะฮะฮะ
มันทำจากกะทิของไทยบัวลอยเจ้าอยู่ที่ไหนใครคิดบ้างไหม
บัว
โอ้จริงพี่อย่าปักไส้ใส่หน้าผมสิ
อยากกินบัวลอย
บัวลอย
อะไรอ่ะ กูเป็นคนมึงเป็นคนจีนปะล่ะ
มันจริงแต่
ไม่เล่นไม่เลิก เล่นไม่เลิกแบบคนอื่นนี่
ไม่ได้ไม่เลิก
คนอื่นนี่นาชาไปหมดแล้ว
เออ
เฮียโอ้ผักแบบกูกระตุกเลยผักแล้วกูกระตุกเลย
ตกใจ ตกใจ
พี่จะเกลียดเธอไม่ลง
กำลังกำลังลากคีบอยู่
มึงสปีดตะเพียอะไรมันตีไม่เข้าไอ้เอ้ย
เยอะ
ไอ้ช่วยด้วย help me please bitch oh my god
เอาดิโคตรโคตรตามอ่ะโคตรตามอ่ะเอาดิเอาดิเออมันต้องอย่างงี้ดิวะโอ้ teamwork my team is this my teamwork มันคือ
อีดอกโอ้ย
อะไรอ่ะไม่ร่างกากอ่ะโอ้
เฮ้ยอะไรโอ้ย
โอ้อะไรแดมกากโอ้โห
โอ้การหายบอกไหม
โอ้โห
กลาง
การหายบอกไหม้
โอ แดมกาก
กลางหายบอก
เอา
การหายไม่บอกโอ้โห
เอาเซิร์ฟเอาเซิร์ฟเซิร์ฟ
พี่ใจเย็นจะไม่ว่า
เฮ้ยเบมอนล่างเลยเอ้ยใครโทรมาเนาะโทรมาทำไมครับ
เออ
โอ้ยแค่ไม่เอากูแล้วโอ้
โอ้เซิร์ฟโอ้
เราต้องยิงแรงเลย
ขอโทษ
โอ้โอ
โอ้เซ้ ฟ
โอ้ก่อน
มันโหใหญ่เลย
นะนะ
ไอ้ป่าต้องทำไมต้องทำไม
มาเราจงต้องแก๊งแล้ว
ฮัลโหลฮะฉันกลับมาแล้วทุกคนคิดถึงฉันไหม
เดี๋ยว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 
ไม่คิดถึง
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรวะเนี่ย
ไม่เห็นนะเขาเรียกกันว่าเฮ้ยเบมอนล่างนี้แม่งเทศศาสตร์เทศศาสตร์รัสเซียมาก
มีมีใครเอาไหม
เอา
ไม่เอาอะไปแล้วนะ
Regeneration.
เอาปะลุง
เซิร์ฟเราอยากได้เบฮิมอสมากเบยนะ แต่ว่าเบฮิมอสเนี่ยมันเก้ายากยากยากนะ
ไปเยกับ ไปเยไปเยกับโปเต้ทีหนึ่ง
พ่อมึง
ผม โคตรโหดหลายพี่โปเต้
ไม่เห็นมันเท่พี่มันเป็นเท่
ดุดันปะล่ะเฮ้ยกลางสองอะเอาแม่งดิมันไส้ว่ะเห็นแล้วแม่งน่าเยอะมาก
เลียมันเลียมัน
เลีย
อ๋อ
เลียเลียเลีย
ไอ้โหไกลไป
เลีย
ตายแน่นอน
เลีย
เย้ โอ้
เอาเหี้ยขอโทษขอโทษเมา
เออ อะไรวะ
คิวพิษ แม่งร้อน
โอ้ยไอ้แขนจบเลย
โอ้ยฟังไปทำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไปฮิมอสไปไปฮิมอสไปฮิมอส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ ไปเลยนะ
ไปเลยนะตัวไปเลยนะไอ้สัตว์ผลักมันไปทำเหี้ยละ
เฮ้ย
ก็
One of your
วิวไปรวน
โอ
structures is under attack.
้
อ๋อตอนนั้นไปอะไรกันไปวอกันทำไม
อ้าวเหี้ย
สวย
จ้า
โอ้ไอ้เหี้ยตัวไอ้สัตว์
เฮ้ยหลังหลัง
skill กูหลุดเลยเว้ย
โอ้ยแม่เย็ด
ขอโทษเมื่อกี้เขาผิดไปแล้ว
เมเย่
อะไรวะเนี่ยยี่มืดจิบหายเซิร์ฟไปปักหวานเลยดิมองไม่เห็นเนี่ยเลย
เซิร์ฟไม่ปักอะตอนเนี้ย
skill ว่าวเลยแม่ง
เซิร์ฟกลัวมากเลย
ผมนี่ไม่ไปกับเซิร์ฟ
เซิร์ฟหวาดตรงนี้เออนั่นแหละตรงนั้นแหละ
ผมงอนทุกคนว่ะ
พี่แอนกับตวงแม่งโคตร
เธอ
แม่งเอ้ย skill ว่าวสาม skill อ่ะเหี้ยโคตรเขินเลยไปดีกว่า
หวยอ้อไอ้สัตว์
เธอวาดเพื่อฉันได้ไหม
แอนมันจะเกิดเนี่ยเหี้ยเวลห้าอยู่เลยไปหาที่เวลไป
เกิด
เมื่อ
เกิด
เล
สอง
เหี้ย
ล่าเพราะว่า
เรา
ไอ้สัตว์
แอน
นั้นอย่า
มึงดู
โหลด
อา
โย หลุดแต่มันแถบ
ไม่แอนโหลด skill เล่นแป๊บ
ไม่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 
แต่
โคตรหลายเลย
แอนอย่ากดขวดเล่นสิแอนอย่ากดขวดเล่น
เอาเลยไอ้สัตว์
แอนกลับมานะ
เอาเลยไอ้เนี่ย
เธอ
ยังไม่อัพ
ไอพี่เอิร์ธทำอะไรทำไมตัวแดง
เธอยังคิดถึงฉันไหมเมื่อสองเรานั้นยังต้องห่างไกล
ขอรีคอม
เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกันรู
อืมตวงนะตวงถ้าตวงไม่ skill พลาดนะตายแล้วไม่เก็ต
้ บ้างไหม
โทษ ผมได้ขอโทษเลย
คนไกลยังคง
<laughs> ผมไม่ ผมไม่ทวง
เดี๋ยว
หวั่นไหว
เลย
ตอนนี้เรารอแอนเขาเข้าเกมก่อนนะครับท่านผู้ชม
เมื่อเขามองเห็น เธอที่ไร
ผมได้ขอโทษ
น้ำตามันยังไหล
ขอโทษเฟล
ออกมาการเวลาทำให้ใจของเราเปลี่ยนผันในวันต้องไกล
ต้องเข้าใจเพื่อช่วยพี่โปเต้ ไม่ต้องเป็นสีแดงพี่โปเต้ผิดเย่
นี่ก็ร้องจนจบเพลง
และฉันยังคงมีแต่เธออยู่ในหัวใจเสมอ อ้าวทำไมเงียบกันวะ
สมองขึ้นอยู่
เธอเข้าเกมมาได้ไหม
แอนเร็วดิวะไอสัตว์ชักช้าแบบแม่ย้อยนี่แม่ง
เออชักช้าได้พาเล่นมา อ่ะโทษโทษโทษ
ฮะ ฮะ ช้าช้าได้
ได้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 
ชักช้าได้พาเลยมั้งไม่เคยได้ยินแบบมนนี้ว่ะ
ไม่เหมือนกัน
กูว่ามันคำแสลงไงจะไม่รู้บอกบอกไม่ถูก
คือคือมั่วไง
เลส
รู้จักคำว่ามั่วไหม
ฮะมั่วเลยเหรอโหคุณนี่แม่งสายมั่วนี่ว่ะ
Let's get it on.
Let's get it on ว่าแต่นอนไหม
นอนนอน
แอนอย่ากดขวดเล่นสิไม่ดีเลย
Here we go, don't turn away now.
เฮ้ยวับลงดิ
Here we are and turn the
Yes.
โอ้โห
ball
my teamwork
โอ้โหนี่
Get build this down.
กับ
Here we go, don't turn away now.
We we are turn away now.
คลาสสิกนี้อัน
We are the warriors, get build this down
เดี๋ยวเติมไปหวานแบบ
We
อย่าเพิ่งบวกนะเติมหวาน
and play.
we are turn away now.
Fuck you! You on the bitch.
บอกว่าอย่าบอกบวก
Oh my god, oh my god, oh my god, on the bitch.
ใหญ่เลย คือสงสารเซิร์ฟหน่อยก็ได้เว้ยมันทำให้มี
เฮ้ยหืมกูสา
โอ้หลัง
โอ้ย
ไหว เซิร์ฟยืนแทงป้อมเอาด้วย
ระดับเราอ่ะเฮ้ยใครเอาของมาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอเอิร์ธไอเอิร์ธโอ้โห
เล่นอะไรอ่ะ
ไอ้ยา
ไม่คือไอ้มอสมันปิดทางอ่ะ
คนนี้เล่นอะไรครับ
ตื้อตื้อ ขอไว้อะไรแด่เอิร์ธผู้จากไปโดยคองนะผม
คือเบ คือ คือพีมอสมันดักทางอ่ะ
ขอไว้อะไรแด่เอิร์ธผู้จากไปของเรานะ
ไม่แล้วไปทำไมโบเต้ไม่น่าเลย
โปเต้ไม่น่าตายเลย
ไม่มัน มันตันนะ เห็นไหมใครๆก็กลัว
กลัวห่านอะไรไม่กลัวแค่นี้จอกดอกเอ้ยเมื่อกี้นี่แม่งถ้าเกิดเปียไปก่อนนิดนึงนี่โดนสามตัวแม่งนูบจริงๆบง
ดอก
อย่ามาพูดเลย
บิงรู้จักไหมบิงอะบิงอะบิงรู้จัก
ไปลงฝั่ง
อย่ามาพูดเลย
ป่ะบิงอะ
อย่ามาพูดเลยไม่รู้จักไง
เรียกรู้จักเปล่าฮะ
เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟ
ใครใครบิง Thank you
เดี๋ยวมึงรอดูก่อนเถอะเดี๋ยวพอฝั่งแม่งได้ไอ้นั่นนะเว้ยมึงโดนคอมโบเละเทะแน่
Thank you
เฮ้ยใคร
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนนะ
ว่าโดนดิส
ไอ้นั้นเข้าไปล่อตีนนี่
ผมโดนที่ดอน
เดี๋ยวกูจะส่งรถม้าแสนน่ารักผมไปช่วย
ใครใคร ก่อนใครบิง
อันติพี่พี่บิลลี่เร็วมากอะ
อืม
จริง
แต่มานาใช้เยอะชิบหายเลย
One of your structures is under attack.
เนื้อแท้
ก็มันเป็นสายเซนนะครับใช่ไหม
โอ้โอ้โอ้
เปรี้ยวเปรี้ยวเหรอ
เออเออ
กูลบแล้ว
โอ้ย
อ้า
โอ้หน้าแหก เลย
One of your structures is under attack. Piece of cake.
หุยว้าว
เลยเฮีย
Waste of time.
ว่าวปะล่ะ
Too easy.
ก็ว่าวปะล่ะ
ว่ามัน
อ่ามันไม่ไม่ต่างกันอะ
อันเดียวกันเหรอวะ
โอ้ยเฮีย
มันไม่มีข้ออ้าง
ว้าวฆ่าตัวเอง ว้าวมาฆ่าตัวเอง
ไม่น่าเลยแอนเจาะดิ เอ้าโห แอนไอ้เหี้ยกาก
ไปหนึ่งไปหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่ง อีกหนึ่งอีกหนึ่ง
ไม่ได้ตบหน้าเลยวันนี้
สหาย สหาย
ให้ได้ดิ
สหาย
เออ
กูโดนหรือสหาย
ช่วยเอิร์ธช่วยเซิร์ฟดิ
สหาย
สหาย
ช่วยเซิร์ฟดิเอาได้เอิร์ธเอาได้เอาเลยเอาเลยเซิร์ฟช่วยเอิร์ธ
ช่วยอยู่
เอาได้จริงเอาได้จริง
Thank you
โอ้ควายเอ้ยสตันฟอลแล้วมึงจี
ช่วยอยู่ โอ้โห
จี เว้ยเก่า จี จี แม่งเลย
เออพี่พี
จี จีแม่ง
่
เราโหดเว้ย
โอ้โอ้ โอ้ทีมเวิร์ก
ทีมเวิร์ก
โอ้ยมันต้องทีมเวิร์กอย่างนี้ถึงว่าถึงจะดีโอ้โห
นี่มัน
ผมนี่
แม่งสุด
เซิร์ฟเซิร์ฟ
ไปแจก
ยอดจริง
เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟ
ให้ถึงวันเกิดเลยครับ
เซิร์ฟจะกลับบ้านไหม
ผมนี่ด่าพ่อเลย
ด่าพ่อเลยเหรอกูเกย์
เก๋
<laughs> ผมนี่ยืนขึ้นเลยมันด่าแล้วกูเกย์ว่ะเฮ้ยเอาแม่งดิมันด่าแล้วกูเกย์
โอเค เอาเฮ้ยกลางกลาง กลางมีประเด็น
สับประมาณนั้นสับแอ๊ก
โอ้ เยชี่ไม่โอ้โหสีสีฟ้าสวยงามมาก
ไม่โดนตันแอดช่วยด้วย แค่นี้เหรอ
อย่าเพิ่งบวกนะบวกทีกูชิบหายไปบอเลยนะ
ผมนี่แม่งโคตรบางครับผมนี่พูดเลยแม่รู้แล้ว
ขอเลือด
ไม่ผม
กูจะออก
หน่อยเอาเลือดมาเร็ว
ผมผมนี่โคตรเลือดน้อยเลย
เอาเลือดมา
โอ้โห
ไอเซิร์ฟไปไหนวะ
มันต้องอันนี้ตายเลย
อเดเตอร์เป็นเกย์ครับ
แดนดิแดนแดน
แน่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 
แต่ดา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 วแต่ดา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 วแต่
แม่ง ตาหน้าแหกกันเลย
แต่ว่า
เฮ้ยทุกคนทุกคนพร้อมยัง
ดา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 
เออโทษโทษโทษเอาใหม่แป๊บ
สักพักตึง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 
เอาใหม่แป๊บเอาใหม่แป๊บ
พร้อมจะลุยกันมานานแล้วฮ่าโย
เอาใหม่แป๊บ เมื่อกี้ติด delay นิดนึง
ดีเลยเลย
โดน stun ติด delay นิดนึง
โดนทุกคนเลยนะประเด็น เอามา
ก็ก็บอก
แน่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 
เอามะนาวเลยไม่ต้องอยู่หรอก
ดูดูอ่ะ
ไอ้เหี้ย
นั่น อยู่แล้วเป็นไงล่ะ
เอาไปเอาเอาเอาไปกัดเอาไปกัดคนละต้นเลยไหม ไม่เสียเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวทนไม่ไหวเดี๋ยววิ่งเข้าไปกัดเลย
ผมไม่หานะครับ
เดี๋ยวกัดเลยนี่
พี่
กัดหูเลย
ไม่ อ้าว เดี๋ยวไอ้โนเคียกูเอาเลือดเอาเฮียอะไรไม่กู
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยทุกคนพร้อมยัง ใครวะใครหลงสูงวะไอแอน
ผมไม่มีแหละ
โหลิชาลี
หลงฝูงไหมวะ เอาดิเอาดิเอาเลย open เลย open เลย opening เลย
โอเพนโอเพน
ไอ้วอ
grand opening เลยมึง opening this the shot
โอ้
บูม
เออ กลาช็อต
เย้
สวย
ผ่านเว้ย
What a mess.
เฮ้ยมีม็อบมีม็อบ
เอาหน่อยเว้ย
Warrior
บนน่ะบนมานาหน่อยมานาหน่อยขอมานาหน่อยขอมานาหน่อยฉันเองก็หมดแล้ว
ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ
ฮ่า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 
ไม่ได้แล้วเหี้ยเอาป้อมดิ
ก็มานาหน่อย
The Legion have
ฉันลา
แม่งเอ้ยเมื่อ กี้ skill สอง skill mana ไม่พอวอล์กเหี้ยโคตรเขินเลย
destroyed a Hellborn tower.
โหผมไม่ไม่ใส่ฮะโอ้คุณผมลืมไม่
ขอมานาหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
พี่เอ้ยแม่งมีดุดเลือดนี่หว่าผมไม่ก็ใส่อติ
พี่โตพี่โต
มีดิ
ให้ตลอดเลย
พี่โตอยู่ไหนมานี่มานี่
ชื่นใจ
พี่โตมาจะเออ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะถือว่า ฮะ
Don't start please help me help me please help me don't start
I'm coming I'm coming I'm coming
I'm come in
Oh no บอกได้คำเดียวมานาหมดกลับบ้านดีกว่า
โอ้
อ้า
แอนเอาขวดกดดิแอน
มันมาแล้ว
ไปทำอะไรสองคนวะน่ะ
เอาขวดมาหน่อยดิ ไอ้ยามันบอกส่งขวดมามึงแดกซ้ำมันต้นตีลาย
เขาเรียกว่าคู่ชีวิต
อุ้ยชีวิต
คู่ชีวิตอีกแล้ว
ตั้งแต่เมื่อคืน
กลับบ้านดีกว่า
คู่ชีวิตไม่มีทุกเกม
คู่ชีวิตคืออะไรครับ
ผมลิขิตบันดาลศรัทธา
ก็จะเป็นฮีโร่สองอันอยู่คู่กันฮะ อันเดียวกันเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกโอ้
อะไร
เออ
มุกอะไรของคุณ
ทำไมต้องเป็นคู่ชีวิตด้วยทำไมไม่เป็นอย่างเงี้ย
ปักหลุดปักหลุด
ชีวิต ใช้ครั้งเดียว
เจ๊กูได้เห็นกูได้หมายเซิร์ฟเลย
ก็รู้
ไม่เหี้ยมาก
ไหนวะ
ฉันจะใช้
ไปเลยนะไปเล่นที่อื่นเลยนะไม่เหี้ยมากเลย
เฮ้ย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 
ไม่น่าพูดอัดไมค์เลย ชีวิต
แล้วอัดไมค์ทำไมเดี๋ยวไมค์ก็เจ็บหรอกครับ
อีใส
เดี๋ยวอัดนิ่ง คืนนี้เดี๋ยวเจอ
อัดกูไมค์
อ้าวโทษที
แอนไมค์อ่ะไมค์จุดมึงจุดไมค์
วับ
เอาแบงค์จะไฟเฮ้ยแบงค์
สิบวิสิบ
โคตรแรง
จะไฟ
วิอันติ
เลย
สิบสิบวิอันติสิบวิอันติ
เออแจ๊ะ
ห้าวิอันติห้าวิอันติ
เฮ้ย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 
โคตรเจ็บโคตรเจ็บ
five seconds remaining
แม่งโคตรเจ็บ ทุกคนพร้อมแล้วลุย
I'm ready
I'm coming อ้าวเหี้ยละไม่
เออ
หมูโคตรสวยเลย
อ้า อ้า
เออมันจะไม่ตายเติม
Too easy.
เย้เซิร์ฟรอดโอ้โห
Yeah!
Welcome to Ibiza เออมัน
โอเคไหมน้อง
Welcome to my world อ้าวไม่โดน
Who's your daddy?
เย
อ้าวเหี้ย
Legion
ตามมันอย่าหยุดเว้ย
้
Yeah!
ไปแล้ว
อ๋อ
อ้า
บ๊ายบาย
ความเร็วกูได้แค่สาม
อ่ามัน
มันเป็น
ฆ่ามันฆ่ามันเออ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ฆ่ามัน
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
ไป ไปทิ้งซอมบี้
ฆ่ามันฆ่ามัน
ไปเลย
โอ้โหโอ้โหมึงแรงยังวะเฮ้ยเอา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 
แน่นอน
อะไรวะ
ตายหาเป็นแถวเลย
ดีเลยครับ
โอเคก็ขอบคุณที่ตามชมติดตาม part หน้าไม่ได้เสริมสำหรับการแข่งการเล่นแบบทีมเวิร์ก
Stagflation เป็นเกย์ครับ
เดี๋ยวไม่ต้องสอนแล้วแหละขนาดนี้
ติดตาม part หน้าครับ bye
ลาก่อย
บาย
ขอบคุณที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ